สบายดีสี
สบายด สบายดีเมื่อทุกคน
บายดีกับเมื่อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องปานชาแนลนะทุกคน
มาเข้าสู่ซ่องแม่น้องปานชาแนลมื้อนี้
ยินดีต้อนเอา
มื้อนี้เนาะเฮาสิพากันมาแปลงไดนะเอาไดขึ้นมาก่อนเนาะเอาไดขึ้นมาแล้วจังสิมาแปลงมาซ่อมเบิ่งว่าอันไดของเฮาหันบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ
เขาก็ไปแปลง
อัน มือมือก้อนนั้นนะเฮาไปแปลงแล้วเนาะแปลงอันเอาเฮาไปเอาขี้เหงื่อเอาหยังออกมาแล้วนะวันนี้เฮายังไดน้ำได้ปกติทุกคนเวลาได้น้ำได้เมิดแล้วเนาะบัดนี้อัน หลังจากนั้นเนาะ
มืออื่นมา
อันแม่น้องปานฮะนะ
มือเช้ามา
เอาไดน้ำขึ้นเมื่อล้างถ้วยล้างบ้วงซักเครื่องซัก ซักผ้าแล้วหมดแล้วเนาะบัดนี้ฮะนะแม่น้องปานมอดไว้สิเนาะมอดไว้แล้วบัดนี้
ของ ซักโค
บัดฮอนยามแรงแม่น้องปานสิไปอาบน้ำสิเนาะไดขึ้นมาไดหันไดบ่ได้แล้วเนาะทุกคน หรือว่ามันพังแล้วเนาะ ไดหัน
ไปแปลงเลยนะทุกคนไปซ่อมเลย
มัน มันเป็นจังใดกับบ่ฮู้เนาะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปานมื้อนี้แม่น้องปานสิพากันไปแปลงเบิ่งเนาะไปเอาไดหันขึ้นมากู้ขึ้นมาเบิ่งแล้วมาแปลงเบิ่งว่ามันเป็นหยังเนาะทุกคนไปเบิ่งกันเลย
ไปเบิ่งกันเลยทุกคน
อ่ะ
ยินดีต้อนรับ
อ่ะ
เข้าสู่
อ่ะอ่ะอีนี้เบิ่งแม่เด้อลูกเหี่ยงเบิ่งแม่เด้อแม่สิไต่
ช่อง แม่
ไปหันเด้อ ให้เห็นแม่เด้อจับกล้องดีๆ
ทุกคนแม่กำลังสิไปแปลงแล้วทุกคน มันพัง ทุกคนทุกคนก็ เห็นแล้วนะทุกคนดิ
ยากยากนะทุกคนทางลงก็ยากแท้ว่า
ยามตกน้ำแน่
เดี๋ยวเราสิเป็นแปลงอยู่ลุ่มนะทุกคนไปแปลงใส่ไฟไปแกะ อันเทียบเขียนหันออกเนาะแล้วเราจะเอาไดมันขึ้นมาเนาะทุกคน อันนี้มันเนาะทุกคน อันตอนนั้นแม่น้องป่านเฮ็ดให้นะ เขียนดีดีทุกคน บัดนี้เวลามั่งก็ จะมาเอายากหน่อยนึง ว่าตอนเราเฮ็ดเนาะเขาก็เฮ็ดดีอยู่ อันนี้เสือกมัดเมียน เดี๋ยวเขาจะอันมาเคลียร์สายไฟนี่ออกแล้วเขาจะเอาขึ้นมือ นี่แม่น้องปาน แหกวันนี้เลย เพราะว่าอัน ตอนนั้นแม่น้องปานเฮ็ดท่าน มันมีอันนี้อยู่นี่เนาะ เราจะเอาขึ้นมือ ตัดเลย นิดน้อย ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมือเอาไดขึ้นมือเคี่ยวไดขึ้นมือบัดนี้เคี่ยวมาละ นี่เนาะทุกคนไดที่ว่าหาเอามาแล้วแม่น้องปานเอามาจากท่าน้ำแล้วเนาะแล้วเอามาแปลง ว่าสิเอามาหั่นมามาเบิ่งนี่นะมันรับบ่ได้เพราะว่าอันกระแจของเฮานี่มันมีแต่ตัวใหญ่เนาะทุกคนไหม อันเวลาแม่น้องปานเปิดเนาะเสียบไฟนะทุกคนมันจะดังตืดสินะทุกคนเราลองแม่น้องปานที่ไปเสียบไฟเบิ่งเด้อให้ทุกคนเบิ่งนำกัน มันเป็นจังไดมันจะเสียงดังตืดสินะ อืม บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะทุกคนแล้วแม่น้องปานสิไปเอาคุน้ำมาลองเบิ่งเนาะสิเอาคุน้ำมาลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่มันน้ำมันสิออกบ่เนาะทุกคน หรือว่ามันเป็นน้ำใสไฟค่ะบ่หรือว่าเป็นน้ำใดนะลองแม่น้องปานสิไปเอา น้ำมาใส่แล้วลองใดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ลองเบิ่งเฮาสิเอาน้ำมาลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้หรือบ่เพราะว่าแม่น้องปานเอาขึ้นมาจากท่าน้ำหั่นนะ เอาขึ้นมาแล้ว เพราะว่าก่อนสิไปเอาไดนี้ขึ้นมาแม่น้องปานก็เสียบลองมึงแล้วเนาะทุกคนเสียบอยู่ถึงเหือนี่ลองมึงแล้วแต่น้ำก็ยังบ่มาคือเก่าเนาะทุกคนบ่มีสัญญาณอีหยังเลยแม่น้องปานก็เลยไปเอาไดนี้ขึ้นมาเนาะ เอามาแล้วเราก็มาลองเบิ่งตอนมันได้ใส่น้ำเราเสียบก็คือได้ยินนำกันเนาะมันได้ยินได้ยินเสียงตืดสินะทุกคน วันนี้เราลองสิเอาลองใส่น้ำเบิ่งว่ามันสิ เป็นจังใดนะเบิ่งนำกันเลย ลองแม่น้องปานไปเสียบไฟก่อน บ่ได้นะทุกคนหนูได้ยินเสียงตื้อสิ ลักษณะคืออันใบพัดอยู่ในมันบ่ปิ้นเนี่ยนะทุกคนฟังเสียงใดนี่นะน้องแม่น้องปานไปมอดก่อน บ่ บ่ได้ทุกคนเอ้ย เสียจังใดเนาะ สงสัยมีอีหยังขาอยู่ในมันนี่แหละ ใบพัดมันคือซีเมนต์บุปิ้นนี่เนาะเดี๋ยวแม่น้องปานมื้อนี้แม่น้องปานจะบ่ได้แปลงแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าแม่น้องปานไปซอกกระแจมา มาหั่นเบิ่งเนาะหั่นเบิ่งว่าใบพัดมันขาดอีหยังเนาะอย่าแม่นขี้เหงื่อไปพันบ่จังใดดีเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าแม่น้องปานสิไปเอา ไขควงหรือว่าเอากระแจนี่เนาะเอาไขควงในนี้หักโดน้อยเอามาหั่นน็อตอันนี้เนาะทุกคน สำหรับมื้อนี้แม่น้องปานก็สิได้ บ่ได้แปลงเนาะ มา ช่วงนี้แห้งเศรษฐกิจตกต่ำเนาะมาเป็นแบบนี้ก็แม่น้องปานก็บ่มีเงินซื้อไม่ได้เป็นอย่างนี้อื้อ แห้งว่า ยังขาดขาดเขินๆนะทุกคน แม่ ถ้าสิซื้อไม่ก็บ่มีเงินซื้อเดี๋ยวแม่น้องปานสิได้ไปซื้อซอกไข่ควงมาไข่แล้วแม่น้องปานและมื้อหน้าแม่น้องปานสิมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเนาะว่าแม่น้องปานสิแปลงได้หรือบ่สำหรับมื้อนี้แม่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็ขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้องปาน ชาแนล เด้อทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อแล้วแม่น้องแม่น้องปานสิอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนำกันเด้อ วันนี้แม่น้องปานสิแปลงได้มื้อนี้ได้บ่เนาะ